โอ้ยคือเปื้อนแท้ลูก ไปได้บ่
อันนี้บ่ให้เอานะ บ่แม่นตี้น้องน้องนี่นะ บ่แม่นดอกน้องนี่กูว่า โอ้ยสะออนเด้เนาะ อู้ข้าหมักแตงนางคือเลิศแท้วะ
เปื้อนได้ลูกเปื้อนได้นั่นน่ะนะ คอยย่างลูกคอยย่าง เออเออคอยไปลูก น้ำอย่าเผาไปน้ำป่าได้มันเปื้อน
โอ้ยออกบ่ได้ซ้ำบางนี่ <laughs>
เออค่ะมักแตงนางค่ะอะไรเนาะ
แม่น
แตงตาพี่น้องอันนี้นะ
โอ้ย เสียงรถนางบ่น่ะ
ผู้สวนหนึ่ง ไม่ใช่เดินใหญ่ๆที่นั่งปลูก
สวัสดีครับพี่น้อง
บ่เปื่อย
ปลูกหยัง
ใช้เดินใหญ่ๆที่นั่งปลูก
ผู้
ฮะ
เพื่อนนางพุ่น
เออ อัน
ต้องปลูกมะขามโพดนะ
อันนี้ท้องเท่าน่ะ
นางกำลังลงมาแต่ถามนางบ่รู้กัน อันนั้นก็แม่นสวนนางสวนบักถั่วบ่ไปเบิ่งไปเนาะ
แตง
มาเก่งนี่นะแม่
มันบ่ทันได้เป็นหมาลูกหล่ะ
เอาให้เป็นหมาลูกหลานเอ้ยยังเป็นเครืออยู่ลูก งามมันดีเนาะ
มีสวิงบ่จักปุ๊บ
บ่มีนางว่าอยู่ไสบูสวิงนะ มันนี่ก็มาสวนพี่น้องเอ้ย
อัน
แม่ตาอ้า
เห็น
ผักขะแยงนะนางกูสะอ่อนดิ
เห็นนางลงเอาน่ะมันมีต้นไม้ใด
เอออยู่ลุ่มผู้นางว่าอยู่ลุ่ม
ลุ่มใช่อีก ลุ่มลงไปอีก
อ่ะ
ผูกสวิง
โอ้ ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ดึงลงลูกเสือนะ
ทางยายนะยายชวนน่ะ เออทางใดน้องนั่น น้องใด ย่างกายเติบบ่นี่
ว่านะ นี่มันว่า
วางหาสอนวางหาสอนนะ
จักมันสิแนวใดเด้อเฒ่าก็จักว่ามันแก่มันเน่าบ่แล้วบ่จักบ่ได้
ป๊าดเกิดอีบูดบ่นั่นน่ะ
ว่าอ่า
โอ้ว่างอลัง
ไว้อะไรนั่นเด้
เออ
อย่า
ไปลูกหลาไป
เห็นมัน ดูมันลง
ว้าสะอ่อนมักแตงเด้
ฮะ
สะอ่อนมักแตงเด้ งามก็ดอก อันนี้บัวหัวพี่น้อง อันนั้นมักทั่วกับมักแตงบ่เลยว่ามีแต่มักแตง
มีแต่บอกแตงถั่วท่านได้ปลูกซัก
เออ ข้าวคือมาขี้หลายทะยาย
ให้มาซื่อๆอุ้มเอาคนในน้ำมาเปื้อนถึงแก๊กน้ำพันสิกัดตีนคน น้ำพันสิกัดตีน
มามาน้ำป้าพิมพ์มาเร็ว
เอาก็มีแต่หยา
อันนี้ข้าวดำบ่โอ้ย หยาคือลายแท้วะ อ้าผักแว่น ผักแว่นพี่น้องเลย
ย่ำใจแต่ว่าพ้นบ่ได้มาตกใส่เป็น
กำลังงาม
อีนางผักแว่นอีนาง
ลงน่ะช่องสามสิบ
ผักแว่นงามกระดอ
น้องบัวเจ้าว่านี่ยาย
แม่น
ห้าสิไปเอาเท้านะเมตาพี่น้องจ้า
มักงาเฮ็ดได้ในตั้งกระตาปอกปอกเหมือนมา
ได้อยู่
แล้วบักแอง
เฮ็ดหยัง
พูดเฮ็ด น้ำปลารวมอยู่
อืมก็เดี๋ยวเฮ็ดปวก
แล้วพอออกสิ
เฮ็ดปวกออกแล้วมันเอาหักได้
เออ
หักยังไม่ทันออกได้ดอกคิดว่า
เฮ็ดอันนั้นพวกนะ
เออเฮ็ดโคก
เออเฮากลับไปหา
อันนี้ข้าวยังนี่มันคือยังบ่ทันอีหยัง อุ้ยพี่น้องมันคือหีเขี้ยวแท้ ม่านเลยนี่ ฮะ อีน้องม่านบ่ได้ได้ข้าวนะอีน้องเอ้ย ม่านแล้วนี่ว่ามันกลมเถอะ
เจ้าผู้รำก่อนมันบ่น่ะระบบ
ออกแล้วได้ออกเบิดเลย ห้องปลาบุแห่งกระเต็กแล้วก้มมาแล้วปลาบุนะ
กินฮะ มันมันที่ที่คือนัก
บ่ได้ซีดบ่ได้เชิดอีหยังเลย เอาไปเอาทางที่มันประมาณเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขับรถบืนทางมาโอ้ทางอะไร
มึงได้ไก่ท้องเขาเลือดเขาเลือดเขาไล่พวกเขาขี้ข้านเขาก็สั่งเขาเอาให้ พวกเขาบ่นั่นเขากันรับส่งเด้อนี่ไปเอง
เบิ่ง ว้ายลองแตนเด้อ เห็นแม่แตนบ่วะบินแบบแบบ
เขาขี้ข้านก็เอาเขาให้นี่ พวกเขาอันรู้เขาก็รับส่งมา
อีน้องฝากแน่กูสิลงไปเอา จะไปหาเบิ่งนี่ เบิ่งไปช่องมึงก่อนขึ้นมา
พุ่นสวิงก็ถือซองพุ่นน่ะ
อ้าว
อย่ามาลูก
สองคนนี่ มีแล้วกันนี่สามเอาสามมาแล้วมาสามมาสี่คน
โอ้ย
โอ้ยมาสี่คนกะ
โอ้ยลงไปลุ่มพุ่นน่ะ
โอ้ย
อีน้อง
มาสี่คนก็เบิ่งแน่คนที่สี่นี่ โอ้ยบ่ลงไปหาปลาเอื้อยเด้อลูก ปลาเอื้อยลงเอาเท้า
เบิ่งไม่ตาเอาจักหน้อยหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ย่านแต่มันแก่อยู่ใช่ไหม
ลงไป
เบิ่งเบิ่ง เออได้มันเกิดใหม่
เสื้อแขนยาวก็บ่ได้เอาส่งขายาวก็บ่ได้เอาซ้ำมันสิบาดขากู
แต่น้ำออกนะแต่ไม่ได้นะเป็นเหงาเป็นเหงาอยู่
ขาวนกเขานี่ พี่น้องอันนี้เป็นขาวนกเขาเด้อพี่น้องเด้อนี่
นั่นแหละมันไม่หยาอันนี้แหละ เอาหยา
ขาวนกเขา สามารถกินได้บ่วะเนาะ
เนี่ย
ขาวนกเขานี่
เขาเคยกิน
อ๋อเคยได้ข่อยเคยกินอยู่ได้
กินใช่ไหม
เกตกินเบิ่งซื่อๆเลย
มันบ่แข็งบ่
แข็งอะไร
หักออกลูกมันบัง
แต่ก็ยังหวาน
บังข่อยนี่แหละ
งามกระดอ
จ้า บางบางเหมือนกัน บางครั้งกับบังเหมือนกัน
เอิ้นพ่อเพิ่นกับ มาล้างเฮ็ดได้บ่ ไปเอาเท่า เอามาฟ้ากับ
พี่น้องน้องเทาพี่น้องจ้า พี่น้อง
มันน้องเทาหรือน้องหญ้านี่
น้องหยา
<laughs> มันจะได้ไหม
บอกก็ยังว่าตอนมาเอาน่ะถ่ายถ่ายขีบลงน่ะคือบ่ได้เป็นเนาะนี่
โอ้ยตะกี้น่ะนะมันบ่หลายนะนี่แล้วมันอยู่ลุ่มพุ่น เท่าน่ะ มันเกิดอยู่วางลุ่มพุ่น แล้วบาดนี้น่ะมันลายบอกเฮาไปเอาตะกี้น่ะพี่
เออ
น่ะ
อืมหากยังมีอยู่สะเทาน่ะ
หอยจักแล้วมันบ่ได้ลงนี่แหละ ลงก็น่าจะเพียงเอิกผู้ใดทางลุ่มน่ะ
น้องนี่มันกว้างแสดงว่ะ
ห้อยยาวเติบเลยนี่ คุณละ
น้องน้องที่เฮาสอนนะแม่นบ่
เออ
น้องเดียวกันบ่
แม่นเดียวแหละน้องเดียวแหละแต่ว่าเฮาสอนมันอยู่วางลุ่มพุ่น
น้องที่มาสอนก็อีแม่สอนนะพี่น้อง
โอ้ แล้วพ่อจังว่าคือจังว่าไม่ตามมาเอาน่ะเป็นแป้นหนึ่งวัดมาบัดนี้คือโขก
เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ล่าสุดพี่น้องเอ้ยเอาเท้าพ่อซ้ำร้านชวนเมื่อแล้วค่ะ
สบายดีปะลู
บ่พอก็พอเอา
พ่อพ่อเอา
สบายดีปะลุงนะแม่ลูก
ป้าไม่ตาดับกลาย <laughs> กูได้น้อยเดียวนึง
มันเอาเบิด
โอ้ยเราก็ไปหอบที่นะ
ขอบคุณคนพาลงมาเอาพี่น้อง
อ้าว มันเกิดใหม่
มันเกิดไม่เท่ามันฮักกันหน้าวังมันซีนนี่ค่อยว่า
แม่น
โซลาแบบนี้จ้ะ
ไปพี่น้องมาละกินข้าวก็พอ
เมื่อ เมื่อโอ้ยบาปลาน
อายาย ไปเมื่อสนะ
เออมัว
นานชวนเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่ออกพี่เลยพาลูกออก
เกิบขอยอยู่ใส่บัดนี้เฮ้อเกิบขอยอยู่ใส่
ลูกเปิดอยู่ที่นี่
โอ้ยเห็ดผีเบื่อลูกอย่าไปเก็บอันนั้นนะ
อย่าไปจับมันลูกละ
พาลูกออกทางให้หน้าคุณเลย
มามาลูกมา
จังไปอย่างหน้า
เห็ดผีเบื่อยังวะ
อย่าไปจับมันติดมือติดติดอย่าสกปรก
เฮ็ดปัวกระบอกบ้านทุ่งนั่นเนาะ ฮะ
เห็ดปวกเขาคงเขาเก็บแต่คอยผ่านเขามา
เฮ้ยเฮ้ย
ก็สิบ่ได้เท่าดอกได้แต่เฮ็ดแล้วมื้อนี้นะ เฮ้อ ฉันบ้านอลีก็ได้
ไปหาพอ
เกิดพี่น้องเกิดพออยู่นี่
เมื่อไหร่แต่จะวิ่งป่าได้จะวิ่งเขาป้าเลยหนู ป้าอยู่น้องเขา
มันเน่าเนาะเท่ามัน
แม่มันเน่าคือมันบ่เน่าโอ้ยชอบไปเลย
ได้กว่าน่ะ
แต่เก่าเขามาเอามันบ่ได้เป็นอะไรเนี่ย เผื่อเบิด
พี่พี่ไปตาม
เฮ็ดปวกโพนมีบ่วะ
บ่มี
โอ้ปะเอ้ยก็สิมานำกันแล้ว
พี่ไปเอ้ยอยู่พี่ โอ้ย
ติดกระติด แท้ จะมันเอาหยัง
คือจะว่า กูก็บ่ได้เอาหยังป้อนมึงนะ
พละได้นะพละได้นะแม่ค่ะ
สี่กูก็บ่ได้สี่ออกมา
ไปนอนนำกันกะไปเว่าโทรศัพท์กับบ่ได้
สี่ก็กูบ่ได้สี่ออกมาพ่อมึงก็สี่ออกมาก็ได้
ไปนอนนำกับพ่อเอื้อยไปเว่าผู้บ่าวกับบ่ได้
บ่
เฮ้ย
หายบ่
มันบ่ได้ให้หนี้แต่ขางมัน
เออ นั่ง
แต่ตอนแม่มันไปซ้ำดอกบักพริกแต่มันยังน้อย ไปไป
คือว่าถือสวิงลงมาสองอัน
เขาคอยกันนะ
ไปยังมา
อืม
อืมกบหรือยัง
มาเองเอามาเพียง
กบหรือปลาวะติมๆลงนี่ ถ้าขุดมันเพิ่มมาไหวเนาะ
คุณมันเพิ่มใส่
โอ้ข้างหน้ากองร้อนดิ
มันบ่ทันได้เบิดน้ำ
มันเปื้อนมันเปื้อนมันเปื้อนเปื้อน มันเปื้อนค่อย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  เออนี่เอามานี่ขามานี่ขามานี่ ไปทางไหนต่อวะนี่เบิ่งเบิ่งปลาสิอุ้มขามึง
ไปกบตัวมันไปใส่
อืม
ทางกับเปื้อนเลยพี่น้องเอ้ย
มันสิพัน
ล้างมือก่อน
เออ
ช้างกันไปกินกันจะได้ไม่กิน
เออเพิ่นสร้างนะมีแต่โลละร้อยเด้อเพิ่นสร้างนะ
โลละหกสิบพันบาท
อืม
บอกหามาโลละร้อยละบาทมัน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 เขาลงบ่
เออ คันเบิดแข้งขาหนู ไปแช่น้ำจนดอนนี่น้อง
บ่ได้หยัง
<laughs> บ่ได้หยัง
ถามมึงด้วย จังไงแม่
เฮ้ย
ไม่ยัง
นี่
ผู้ไปทาง
นี่
นี่ยางน้ำเถานี่
เขาผู้ลูก
เออยางน้ำเถานี่
นี่ละมาอยู่
โอ้ย
ย่างแล้วได้จังให้เกิบเหี่ยนะลูกบ่
หอยย่า
ขนาด
พลาด
เออ
เมื่อล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ซัมซีเฮนนี่แหละค่ะ
ผู้บ่าวสิแล่นน้ำลังเลยยังเว้ายังบ่เกี่ยงอยู่ พลาดอยู่
เมียผัดว่าวเกี้ยงได้ เออลูกอีนี่นะว่าเกี้ยงคือยังนี่อีน้อง
เอามันก็เกิดก่อนมาทำเนาะ
ไป
ลูกอีนี่
เกิดก่อนบ่กี่เดือนนี่คือจังวะ
มันก็ได้ก่อน มันก็ได้ก่อนตั้งหลายเดือนอยู่ได
บ่ผู้หญิงมันพัฒนาไวกว่าผู้ชายใด
สองสามเดือนก็เกี่ยง
อืม
อ้าว
พัฒนาไวอะไรได้ผู้หญิงนั่น
ไว้กับผู้ชาย
เออ
อันนั้นว่าไว้เจ้าเลยนะ
จะถ่ายคลิปอยู่เด่น
เออ
จ๊ะ
เปื่อนเปื่อนลูกเปื่อน บัดอีกี้หาเดชนะ
อีกี้มันเนาะเกิดก่อนมังกรยัง
กี่ลูกอันชาวนะ
เจ้าสุย
ลุยซุยเลยเออ
เอออีกทีนี้ โอ้ยน่าเพื่อนไปเด้อแก
โอ้ยน้ำคันนี่มีแต่น้ำคันนี่นะ
แล้วใส่ซ้อนเอาไว้นะใส่
เอาเทงใส่บาน
อ้าวเลาะแดงก็เรียกสุกเมื่อพอแห้ง บ่อนเอออยู่อยู่พออีมี่เอาไป
มันเปื้อนลูกมันเปื้อน
ลืมพออีมี่ว่าว่าเรา
พี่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 มาทางพี่เออ
สั้นนะนะเลาะแดงนั่น ปัดอันอันบ่เห็นเห็นแต่เลาะแดงจับบ่เห็น โอ้ย อืมห่วย
มากระจายโหลดนะมาป้าสิไปอวยโหลดมา มือแหง
น่าแม่บอกแม่
<laughs>
แม่ทูมาหรือเปล่า
เออ
แม่ทูรถมาหรือเปล่าแม่ ทูรถ
ไปไปถ่าป้าอย่าพุ่นเด้อไปเดี๋ยวป้าอวยโหลดไป
อัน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 ก็อันอันหยัง ภาษีของที่เฮาพูดเจ้าเจ้าในตัวกอกตะกี้นะ
บ่เลยสามปีเพิ่นยังกอดเทื่อหนึ่ง
อันเจ้ากอกให้ข่อยหั่นนะ
เออ
เออ
โอเคขอบใจหลายๆยายเอ้ยอยู่ดีมีแฮง เมื่อแล้วไปน้อง
ตัวเดียวนะ
โอ้ยบ่ได้ได้เด้อเท่าน่ะเด้อไปเอาอีน้องนะจานนะดูนะบ่อนะเบื่ออยู่ไสเอาในน้องแม่ตานี่
อืม
บ่บ่บ่ได้เท่าเด้อ
มันเอาเบิด
เพราะอะไรแต่ลาบนี่เฮือละยายเอ้ยอืม